พบกับผม Toze Channel ครับ กับรายการ กินกับ Toze ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านทูดาริ นะครับผมสาขาสยามพารากอนนะครับร้านอาหารอ่าปิ้งย่างนะครับผมแล้วก็แบบมีอาหารแบบสไตล์เกาหลีนะครับผมก็เลือกมาเป็นพวกไก่ทอดเกาหลีเนาะแบบสูตร kanjang นะครับ ซึ่ง จะเป็นอ่าไก่แบบไม่เผ็ดนะครับ ซึ่งจริงๆมีสองแบบครับคือเผ็ดแบบกลางๆ เผ็ดเล็กๆน้อยๆเผ็ดนิดๆหน่อยๆและแบบเผ็ดมากๆแบบ devil hot เลยอะไรอย่างนี้นะมีทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะครับ ปีกไก่กินสบายๆสี่ชิ้นนะครับ เป็นอ่าชิ้น ออกแนวน่องๆหน่อยนะแล้วก็เป็นแบบอ่าตรงอย่างเงี้ยครับ น่าทานไหมครับ อ่า แล้วก็ นี่โหนะวันนี้แล้วก็เหมาะมามากับนี่ครับ อันนี้ซองเขาแล้วก็เป็นตะเกียบตะเกียบเหล็ก นี่ออกแนวเหล็กๆหน่อยสีเทาๆ นะครับทนความร้อนได้ดีนะเดี๋ยวลองกินดูไหมครับอ่าลองสักหน่อยแล้วกัน โรยเขาโรยงามาด้วยนะ อืม อืมอร่อยครับหวานหวาน กรอบดีครับ อืม เนื้อเป็นแบบน่องมาก อะไรครับสไตล์หวานมันเค็ม เพื่อนๆสนใจแล้วก็ลองมารับประทานกันได้ครับที่ทูดาริทุกสาขา นะครับครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อน วันนี้ก็แล้วครับ